เมื่อวันที่ 20 มิถุนายนที่ผ่านมา นายอรรถพล ฤกษ์พิบูลย์ CEO บริษัท ปตท.จำกัด มหาชน รับรางวัลเกียรติยศ Thailand Top CEO of the Year 2023 ประเภทอุตสาหกรรมพลังงาน เป็นการเชิดชูเกียรติผู้บริหารสูงสุดขององค์กร ที่มีความโดดเด่นในแต่ละอุตสาหกรรม ที่ได้รับการยกย่องให้เป็นสุดยอดผู้นำองค์กรแห่งปี จัดโดยนิตยสาร Business Plus โดยบริษัท ARIP จำกัด มหาชน ร่วมกับคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ณ โรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัล กรุงเทพ รางวัลดังกล่าวเป็นอีกหนึ่งรางวัลสำคัญ ในการเสริมสร้างกำลังใจแก่ผู้บริหารองค์กร ทั้งภาครัฐและเอกชน ในการบริหารองค์กรให้เติบโตอย่างยั่งยืน ความเป็นผู้นำและสร้างความผูกพันในองค์กร การตอบแทนสังคม ชุมชน และให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อม อันเป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาประเทศไทยต่อไป 45 ปี ปตท. จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต